นี่ปองปลาก็หายาก ไม่ค่อยมี
อืม
มีแต่คางดำ
อ๋อเยอะไหมครับ
คางดำก็พอได้อยู่เยอะอยู่คางดำ มีแต่คางดำอย่างเดียว ไอ้นิลนะหากินยากไอ้นิล
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีทอดแหติดก็แต่คางดำอย่างเดียว คางดำว่า ไอ้ตัวเล็กๆตัวไม่โต
กระพงได้ไหมปลาอื่นได้ไหม
ก็คงไม่มี ไม่ได้เลยตอนนี้ รอบเริ่มก็ไม่ติดรอบ จากรอบมันธรรมดามันก็ติดเรื่อยนะตอนนี้ไม่มีติดเลย ตั้งแต่ ประตูก็เริ่มระบายไม่มีปลาติด
ทีนี้กินอะไรกันอย่างเงี้ย
<laughs> สงสัยกินในนั่นในคางดำมันนะไม่มีอะไรกิน ต้มให้แมวทุกวันเลยเนี่ยคางดำ
วันได้กี่ตัวตอนนี้
วันถ้าหาก็ ต้มให้แมวก็10 กว่าตัว 7-8 ตัว คางดำ
อย่างแต่เราตอนนี้ไม่ได้หาทุกวันใช่ไหมหรือหยุดหาเลย
หยุดแล้วหยุดหา มีวัน วันเว้นวันหาให้แมว
แต่ปลาขายปลาคนกินไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
หาขายไม่ได้ <laughs> ไม่มีปลาขายแล้ว
อ๋อนี่ทั้งคลองเหลือแต่คางดำเนี่ยเหรอ
มีแต่คางดำ
อืม
ดักไม่ได้เลยดักไอ้ น้ำมันไหลด้วยดักไม่ได้ ปลานิลมันก็ไม่มี
อืมคางดำที่เจอในตัวขนาดไหน
ตัว3 นิ้ว
อ่า
2 นิ้ว3 นิ้วตัวเล็กๆตัวไม่โต ประมาณ6 เซน ขีด
เยอะเลยเหรอ
มันก็พอได้อยู่นะมันก็เยอะ
เห็นตัวขึ้นผิวน้ำไหม
นะ
เห็นตัวมันขึ้นมาผิวน้ำบ้างไหม
เห็นตอนเช้าๆนะมันลอยอยู่
อ๋อลอยหัวเงี้ย
ตอนเช้าลอยหัวตามเนี้ย ตามชายตลิ่ง ลอยช่วงเช้าอ่ะ ตอนสายนี่ไม่มี มีแต่ตอนเช้าๆอ่ะ
อ๋อปลาเดิมที่เคยหาได้มีปลาอะไรบ้างฮะ
ก็ปลานิลปลาช่อน ก่อนนั้น เดี๋ยวนี้หายาก ไม่ได้ ไม่มี ใช้มันหมดพันนะมั้ง
หมดอ่ะโดนคางดำกินเหรอหรือไง
คางดำมั่งออกทะเลมั่ง
อ่า
ประตูระบาย ครับทำหอย
อืม
จ้างไปตัดหอย
แต่
วันละ200 กว่าบาท100 กว่าบาท
แต่ตอนนี้หอยก็ไม่โต
หอยไม่มี หอยไอ้ที่เขาจับ หอยก็หมดด้วยมันแล้วก็มันเหลือน้อยก็ผอม
อืม
หอยผอมหอย
หอย หอยแมลงภู่นะ
แล้ว ก็ปักไม้กันอยู่ ก็ปักไม้ไผ่อยู่
คนละครึ่งมาได้ใช้เขาไหมเนี่ย
นะ
คนละครึ่งกำลังจะมาเนี่ยจะได้ใช้ไหมคาดหวังไหม
<laughs> ไม่ได้อะ
นะ
สมัครไม่เป็น
สมัครไม่เป็น
ไม่ได้
อ๋อครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เหรอ
ไม่เคยได้ผมไม่เคยทำ
เออ อ๋อ สมัครไม่เป็นคือไม่มีโทรศัพท์หรือว่ามี
โทรศัพท์ไม่มี
โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยนะ
นะครับไม่มี มีแต่เครื่องเล็กๆธรรมดา
เออ อ๋อเครื่องโทรอย่างเดียวเหรอ
โทรอย่างเดียวโทร
<chuckles>
โทรออกก็รับ
อืมเขาก็เลยไม่เอาเลยอย่างเงี้ย
ไม่เอา
มันยุ่งยากกับเราไง
ครับว่า คนละครึ่งไม่ได้
เออ อย่างนี้มันจะถึงทั่วถึงได้ไงอย่างเงี้ยเราไม่ได้อย่างเงี้ย
ได้ทั้ง บัตรรัฐมั่ง
อ๋อ
แจกบัตรรัฐ
ได้ไหมสวัสดิการแห่งรัฐได้นะ
บัตรรัฐได้
อ๋อ
แต่ให้เดือนหน้ามั้ง
อันนี้เคยได้มาก่อนไหมครับบัตรสวัสดิ
ก่อนนั้นเคยได้ ก่อนนั้นที่ก็แจกไอ้ คนละหมื่นอะไร ก็เคยได้
อ๋อคนละหมื่นรัฐบาลที่แล้วใช่ไหมคนละหมื่น
บานที่แล้ว
อ๋อได้ใช่ไหม
ได้
อืม
บาทนี้ยัง เดือนหน้า ก็ให้อะไร1,700มั้ง
โทรศัพท์แบบนี้อ่ะ
แบบนี้
อ๋อมันไม่ใช่สมาร์ทโฟนใช่ไหม
ไม่ใช่ รุ่นกดนะ
ตอนกด กดปุ่ม
กดปุ่มนะ
อ๋อ
ไม่เคยเล่นอะไรเลย
อ๋อ
ก็วางไว้อย่างเงี้ย เวลาไปไหนก็ ทีก็วางไว้บ้าน ไม่ได้พกไป
โทรออกอย่างเดียวโทรเข้าโทรออกเนี่ย
นะพอมีธุระอะไรก็โทร ออกทีก็รอรับสายอย่างเดียว
อืม
นี่ แบตหมดมาเสียไป
ก็คือคนละครึ่งหรือพัดอะไรเนี่ยที่ก็จะทำเนี่ยก็คงไม่ได้ใช่ไหม
อย่างนี้ผมทำไม่ได้ถ้ามีบัตรรัฐแล้ว ก็ทำไม่ได้นะ
อ๋อ
เขาไม่ให้ทำ
อืม
จะมีบัตรรัฐ
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรกิน
ไม่ <laughs> มีเลย
<chuckles>
นี่ย่ำแย่
ปลาก็ไม่ติดหาไม่ได้
ปลาก็ไม่ติดหาไม่ได้
อ๋อ ปกติทำมากี่ปีแล้วหาปลาเนี่ย
ก็ นานแล้วก็หามาเรื่อย
ถึง20 ปีไหม
โอ้ผมอยู่นี่กับผม น่าจะ30 กว่าปี
อ๋อทำมา30 กว่าปีเลย
นะ แกะก็แกะไปหาปลาขายมั่งอะไรมั่ง
ตอนนี้น้ำจืดใช่ไหมตอนนี้
น้ำจืดตอนนี้น้ำจืด พอปีใหม่ไปแล้วอะไรเนี่ยก็ สงกรานต์ก็มันจะ เค็มหน่อยแล้วน้ำจะเริ่มก่อย ทีนี้มันโดนน้ำฝนด้วยมันจืด มัน2 อาทิตย์แล้ว หอยมันผอมด้วย
2 อาทิตย์แล้วไม่มีรายได้เลยเนี่ย
ไม่มี
<chuckles>
2 อาทิตย์แล้วไม่มีอะไรได้เลย
แล้วจะเสบียงมีไหมมีทุนเหลืออยู่ไหมเสบียงหมดไหมอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่มีอะไรเลย ก็หากินก็แกกก็แกกไป หาปลาอะไรมั่งกินมั่งไง ก็แกกก็พอได้อยู่